เร็วนะครับ หมายเลข10เนาะรถคันนี้10นะครับ รถคันที่เรานั่งอยู่มาจากอยุธยานะครับผม ในอำเภอศรีเทพเรานะครับ ได้รับมรดกโลก3ที่นะครับ3ที่เนาะ ที่แรกนะครับที่เป็นข่าวโด่งดังครับ ที่เหมือนพีระมิดใหญ่ๆนะครับเขาเรียกว่าเขาคังนอกนะครับ ต้องนำรถส่วนตัวไปอีก2 กิโลนะครับ ผมไม่ได้ไปส่งเนาะที่ที่2นะครับ คือที่นี่นะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปางศรีเทพนะครับ ผม ที่ที่3นะครับ เขาถมอรัตนะครับ ตั้งอยู่ตำบลโคกสะอาดนะครับอำเภอศรีเทพนะครับ ผม ด้านขวามือนะครับ ที่เรากำลังผ่านนี้เขาเรียกว่าสระน้ำ โบราณนะครับ มีชื่อด้วยนะครับสระน้ำปางนะครับสระน้ำปางเนาะ เดี๋ยวผมจะพานักท่องเที่ยวไปลงตรงปางสองพี่น้องนะครับ แล้วก็ให้เดินชมเนาะ รถรางจะหยุดวิ่ง 4:30นะครับมีเวลาเยอะนะครับ จะกลับตอนไหนก็ได้นะครับ แต่ 4:30ต้อง รถจะหยุดวิ่งเนาะ อยากจะกลับแล้วมารออยู่เต็นท์